วัดเขาเป็นลูกผู้การเหรอวะ
อืม พี่เพิ่งรู้เหรอ
เออ
พี่ไม่ได้อ่านนามสกุลเขาเลยไง
เออ เฮ้ย นี่กูพลาดไปได้ยังไงวะเนี่ยเอ้ยให้ก่อน ฮัลโหล
ปวดฉี่ไปห้องน้ำกัน
เออว่าไง เออ กี่โมง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวคุยธุระแป๊บนึงครับเออ bye bye แล้วแล้วยังไงต่อ แล้วไงมีผู้ต้องสงสัยอะไรไหม อะไรครับเฮ้ยผมคุยธุระอยู่สารวัตร อุ้ยอ๋อ นี่เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงอยู่นะ เรื่องไอ้ไออ่ะกูว่าเดี๋ยวพอผู้การเขาลมดีขึ้น เดี๋ยวสารวัตรเขาไปเคลียร์เอง นะสารวัตรนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมต้องปกป้องผู้ใต้บังคับบัญชาของผมอยู่แล้ว ผมเห็นความไม่ยุติธรรมแบบนี้ไม่ได้ ผมจะร้องเรียนให้ถึงที่สุด
ครับ
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย